ผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ดท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์พระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอานนท์ทำและพระอานนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายและก็เป็นพุทธอุปถากเป็นพระอุปถัมภ์มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจ้าถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอานนท์ไปทำเข้าพระพุทธเจ้าต้องเล่นงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์บอกให้พระอานนท์ศึกษาเมื่อพระอานนท์เรียนไปแล้วก็ไปทำน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทำน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คำว่าสาวกหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนของเดรัจฉีวันนี้ผมอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังนี่เรื่องภายในจะสุ่มสี่สุ่มห้าพูดส่งเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติพระกรรมฐานได้แล้วไปดูเสียบ้างว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่ขุมไหนกันความเลวของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะเจ้าว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงแต่คนนุ่งสบงมันยังเลว